thaithai Mouth to Mouth.
มาแล้วค่ะ ไทยไทย Mouth to Mouth
Mouth to Mouth ค่ะเปิดหัวมาวันนี้ด้วยศิลปินรุ่นพี่ท่านนี้เลยนะคะทั้งสวยแล้วก็เสียงดีเป็นอมตะตลอดกาลเลย
ค่ะ อืม
พี่ต่าย อรทัยค่ะ
โอ้
นำทัพนักร้องลูกทุ่งนะคะ ส่งเพลงอย่ายอมแพ้ ให้กำลังใจผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะคะ
อืม
ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ยังต้องเฝ้าติดตาม แล้วก็เฝ้าระวังกันอยู่สำหรับไวรัสโควิด-19 นะคะ
ค่ะ
ที่ตอนนี้ก็กำลังแพร่ระบาดอยู่
อืม
แล้วก็จะเห็นศิลปินคนดังนะคะ มาร่วมกันร้องเพลงส่งกำลังใจให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้ค่ะ ก็มีอีกหนึ่งศิลปินที่ดีกรีการร้องเพลงเนี่ยเรียกได้ว่า เพราะทุกเพลงจริงๆ
โอ้โหเพราะมากจริงๆนะคะ
ค่ะมารวมชวนเพื่อนๆนะคะ ศิลปินร่วมสังกัดแกรมมี่โกลด์ร้องเพลงส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะ
ค่ะแหมจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะคือนักร้องลูกทุ่งสาวขวัญใจมหาชนนะคะรอยยิ้มแห่งสยามนะคะพี่ต่ายอรทัยนั่นเองอุ้ยฉายาเขาน่ารักจังเลยอะนะคะรอยยิ้มแห่งสยามนะ
ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles> เออ
แล้วก็พี่ต่ายนะคะก็ร่วมด้วยอีก3สาวค่ะซึ่งจะเป็นตัวแทนนะคะจากทางภาคต่างๆนะคะอย่างนี้ก็คือเป็นพี่อ้อมไม้เมืองนะคะจากทางภาคเหนือเนาะ
ค่ะ ภาคเหนือ อืม
แล้วก็จะมีพี่นกรัชนกศรีโลพันธ์นะคะนี่ท่านนี้เลยตัวแทนจากทางภาคใต้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีพี่เอิญสุรัตติการนะคะซึ่งเป็นตัวแทนจากทางภาคกลางนะคะนี่พี่เอิญนะพี่เอิญก็สวยเหมือนเดิมนะแก้ว
ค่ะ สวยตลอด
นั่นน่ะสินะคะแล้วก็มีพี่ต่ายอรทัยนะคะตัวแทนจากภาคอีสานนั่นเองนะคะมา
ค่ะ
ร่วมร้องเพลงให้กำลังใจพี่น้องทั่วประเทศไทยนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะจากการระบาดของเชื้อโควิด-19 นั่นเองนะคะในเพลงพิเศษ cover version อย่ายอมแพ้นะคะซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็นของพี่อ้อมสุนิสานั่นเองนะเนื้อหาของเพลงเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงนะคะคือเป็นการให้กำลังใจนะคะให้ลุกขึ้นมาสู้เพื่อจะผ่านปัญหาทั้งหมดไปให้ได้ในเร็ววันนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ สำหรับพี่ต่ายอรทัยนะคะ กล่าวว่าพวกเราในฐานะศิลปินที่ร้องเพลง ก็เลยอยากร้องเพลงให้กำลังใจทุกๆคน
อืม
ทุกๆภาคนะคะ ที่เจอปัญหาในขณะนี้
ค่ะ
จึงไปรวมตัวน้องๆอีก3ภาคมาร้องเพลงกัน ก็ต้องขอขอบคุณไปยังพี่ตู่ปิติลิ้มเจริญ เจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
และพี่อ้อมสุนิสาศิลปินต้นฉบับด้วย สำหรับเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่ฟังทีไรก็จะฮึกเหิม อยากลุกขึ้นสู้
อืม
พวกเราทั้ง4คนนะคะ รัชนก พี่อ้อม น้องเอิญ รวมถึงตัวต่ายด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเราทุกภาคทั่วประเทศ ร่วมฝ่าฟันสถานการณ์ตอนนี้ไปให้ได้ เราจะสู้ไปด้วยกัน อย่ายอมแพ้นะคะ
อ๋อน่ารักจริงๆสำหรับงานเพลงนี้นะคะอย่ายอมแพ้cover นะคะโดยศิลปินนะคะพี่ต่ายพี่อ้อมไม้เมืองพี่นกนะคะแล้วก็พี่เอิญเนี่ยนะก็จะทำการ
ค่ะ
On air นะคะ ผ่านทางช่อง YouTube ของ Grammy Gold Official นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ในวันพฤหัสหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองเวลาเที่ยงตรงนะจ๊ะ
พรุ่งนี้แล้วนี่
ก็ฝากแฟนๆ
ค่ะ
ติดตามกันด้วยกันละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ภาพประกอบกันด้วยนะคะ กับทาง music.trueid ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณช่วงนี้กันด้วยกับ thaithai Mouth to Mouth ค่ะ
thaithai Mouth to Mouth